แล้วก็วันนี้นะคะช่อง 3 SD 28 นะคะ อย่าลืมติดตามชมละครเรื่องผู้กองยอดรักนะคะจากอากาศตอนแรกวันนี้นะคะ ก็มาติดตามความสนุกจากเหล่าทหารเกณฑ์ไอพันน้ำสุพรรณแล้วก็ผู้กองชวีผ่องนะคะ ก็เรียกว่าจะกลับมาสร้างความประทับใจอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดเลย มาร์กี้เองในฐานะบทเจ้าของบทผู้กองชวีผ่องเองก็อยากฝากให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วยค่ะ
ค่ะวันที่ 1 มกราคมปีใหม่ปีนี้นะคะละครเรื่องผู้กองยอดรักก็จะมา rerun แล้วที่ช่อง 3 SD อย่าลืมดูกันนะคะ สนุกสนานแน่นอนค่ะไปมากค่ะ เพราะเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่คนดูชอบ แล้วก็ request มาเยอะแยะเลยมีคนแบบส่งมาหาเกี้ยวแบบเมื่อไหร่จะมีฉายอีก on air อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ได้ละเรียบร้อย
นี่ก็จะตั้งตารอดูด้วยเหมือนกัน
ตั้งตารอดูด้วยค่ะ คิดถึงพี่เต๋อ <laughs> คิดถึงผู้กอง ปีใหม่ปีนี้ที่จะถึงนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะมีความสุขมากๆ แล้วก็คิดสิ่งไหนขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ ที่สำคัญตอนที่ไปเที่ยวเนี่ยขอให้ทุกคนสนุกสนานอย่างปลอดภัยนะคะ ช่วยเหลือกันดูแลกันด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้อย่าพลาดนะคะ 11:30 แล้วก็ทุ่ม 20 นาที ผู้กองยอดรักทางช่อง 28 SD ค่ะ